สวัสดีค่ะทุกคน คลิปอาจจะยาวหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกสูตรการทำกล้วยฉาบของเราเก็บไว้ทานนานๆกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็นำน้ำใส่ภาชนะ แล้วก็นำน้ำส้มสายชูแบบนี้ลงไปแช่ไว้ก่อนนะคะทุกคน ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือไป 2 ช้อนโต๊ะแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมน้ำของเรานั้นละลายเข้ากันดีนั่นเองค่ะ เราไปเตรียมในส่วนของกล้วยกันได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าดิบนะคะ ให้เรานำมาปอกเปลือกกล้วยออกแบบนี้ได้เลยค่ะ เปลือกเขาค่อนข้างที่จะติดเนื้อนิดนึงนะคะ ให้เราค่อยๆแคะเปลือกกล้วยออกทีละนิดละหน่อยแบบนี้ได้เลยค่ะ ปอกเปลือกออกจนหมดได้เลยค่ะ แล้วก็นำไปแช่น้ำเกลือที่เราได้ทำการผสมทิ้งไว้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เราจะแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ประมาณ 4-5 นาทีค่ะ การแช่น้ำเกลือจะช่วยทำให้กล้วยของเรานั้นไม่ออกเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ในส่วนของใบเตยนี้เราก็จะนำไปหั่นทอดเตรียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ เมื่อครบเวลา 4-5 นาทีแล้ว เราก็จะนำกล้วยของเรานั้นมาฝานเป็นชิ้นบางๆตามความชอบได้เลยนะคะ โดยที่เราจะใช้เป็นมีดสองคมแบบนี้ค่ะ ใครที่มีเป็นมีดที่สไลด์ได้ก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ ตามความถนัดได้เลยนะคะ ใครที่ใช้เป็นมีดสองคมก็ให้ค่อยระวังมือกันด้วยนะคะทุกคน ค่อยๆฝานไปเป็นชิ้นบางๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ใช้กล้วยได้ตามปริมาณที่เราต้องการได้เลยนะคะ ในส่วนที่ใครไม่ชอบเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้ เราก็มีอีกเทคนิคหนึ่งค่ะทุกคน คือนำมาฝานแนวตั้งแบบนี้ก็จะได้เป็นลูกกลมๆบางๆแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นรสเค็มกับรสหวานนะคะ แล้วก็ทำเป็นสองแบบค่ะ แบบชิ้นยาวแบบบาง แล้วก็เป็นแบบชิ้นสั้นนั่นเองค่ะ ให้เราทำการฝานไปจนหมดแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็นำกระทะใส่น้ำมันพอท่วมลงไปนะคะ น้ำมันเราจะใช้เยอะหน่อยค่ะ เพื่อช่วยในการทอดกล้วยของเรานั้น ได้กล้วยที่ฟูกรอบยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้ว เราก็หย่อนกล้วยลงไปทีละนิดละหน่อยแบบนี้ได้เลยนะคะ ห้ามหย่อนไปจนเยอะจนแน่นจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวกล้วยเขาจะมีความติดกันเกินไปค่ะ ไฟในการใช้ให้เราใช้เป็นไฟกลางค่อนแรงไปเลยนะคะ แล้วก็หย่อนกล้วยลงในตอนที่น้ำมันร้อนๆแบบนี้ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำเป็นไม้ตะเกียบนะคะ ค่อยๆยีในส่วนที่ตัวกล้วยที่เขาติดกันนั้นออกคลายกันให้ดีค่ะ เมื่อทอดไปได้สักพักแล้วกล้วยของเขานั้นเริ่มมีความแข็งตึงแล้ว ให้เราใส่เป็นใบเตยหอมของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ทอดไปจนกว่าใบเตยจะส่งกลิ่นหอมค่ะ แล้วในส่วนของผิวกล้วยนั้นก็จะเริ่มมีความแบบตึงๆแข็งๆหรือเริ่มกรอบขึ้นมานั่นเองค่ะ ใช้กระชอนตักขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ เราจะตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันกันนะคะ เราก็จะได้กล้วยฉาบที่กรอบแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ทอดในรอบต่อๆไปได้เลยค่ะ ในรอบต่อๆไปเราก็จะใช้เป็นเทคนิคเดิมนะคะ ค่อยๆหย่อนลงไปทีละนิดละหน่อย แล้วก็ใช้ไม้ตะเกียบค่อยๆแบบยีๆให้เขาแตกตัวดีค่ะ จากนั้นพอเนื้อเริ่มตึงแล้วก็ใส่เป็นใบเตยหอมของเราลงไปแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ ทอดไปจนหมดหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ต่อไปเราไปทำการปรุงรสได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะทำเป็นรสหวานก่อนนะคะ คือให้เราตั้งหม้อกระทะ แล้วก็ใส่ในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็เป็นน้ำเปล่าของเราค่ะ จากนั้นก็เคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีได้เลยค่ะ เคี่ยวไปจนกว่าเขาจะมีความเหนียวข้นหนืดคล้ายๆกับคาราเมลเลยนะคะ อาจจะไม่ได้เหนียวมากเหมือนกับคาราเมลของเราค่ะ เคี่ยวไปจนกว่าเขาจะละลายเข้ากันดีได้เลยนะคะ เมื่อเริ่มละลายเข้ากันดีแล้วเขาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ให้เราพักไว้แล้วเราไปทำในส่วนของกล้วยนำใส่ภาชนะแบบนี้นะคะทุกคน เพื่อที่เราจะทำการคลุกรสของเรานั่นเองค่ะ ให้เราชิมรสชาติก่อนที่จะนำคลุกรสชาติของเราได้เลยนะคะ ถ้าเขามีความเค็มปะแล่มปะแล่มตามความชอบแล้ว เราก็ไม่ต้องใส่เกลือค่ะ ถ้ายังรู้สึกว่าเขายังจืดก็สามารถนำเกลือมาใส่แบบนี้นิดนึงนะคะ จากนั้นก็เขย่าเลยค่ะทุกคน ใครที่มีเป็นรสชาติต่างๆ ผงปาปริก้าต่างๆ หรือตามรสชาติตามความชอบนะคะ ก็สามารถใส่เป็นวิธีเดียวกันแบบนี้ได้เลยนะคะ แค่นี้เราก็จะได้กล้วยฉาบรสเค็มของเราแล้วค่ะ ต่อไปจะทำในส่วนของรสหวานของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ได้เลย จากนั้นก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวค่ะ ค่อยๆหยอดลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะ ความหวานตามความชอบของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อย เราก็ใส่ได้ตามความต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าอีกเช่นเคยค่ะ เขย่าเหมือนกันได้เลยนะคะ ทุกการทำรสหวานนั้นเราจะไปทำการตั้งหม้ออีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน เพื่อที่เราจะเอากล้วยที่เราได้คลุกน้ำหวานนั้น เอาไปทอดอีกครั้งหนึ่งให้เขาได้ฟูเด้งกรอบกว่านี้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดๆอีกเช่นเคยค่ะ จากนั้นก็ใส่ในส่วนกล้วยที่เราได้ทำการคลุกน้ำซอสของเรานั้นค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ทอดกรอบๆเหลืองๆแบบนี้ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องทอดนานกันนะคะ พอเขาเริ่มฟูกรอบขึ้นมาแบบนี้ก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ เมื่อกล้วยของเราสะเด็ดน้ำมันได้ดีแล้ว เราก็นำถุงร้อนแบบนี้ หรือถ้าใครมีเป็นแพ็กเกจดีๆ ก็สามารถใส่ในถุงไว้แบบนี้ในขณะที่เขายังอุ่นๆร้อนๆนะคะทุกคน เนื้อของเขาก็จะมีความกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่ไปพร้อมกับใบเตยหอมของเราแบบนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ในส่วนของหนังยางของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็รัดปากถุงให้แน่นสนิทไม่ให้อากาศเข้าเลยนะคะ มันจะช่วยทำให้กล้วยฉาบของเรานั้นมีความกรอบอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ หรือใครที่มีเป็นเครื่องซีลถุงนะคะ อันนั้นก็จะดีมากๆเลยค่ะ คล้ายๆกับร้านค้าที่เขาทำขายเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะใช้เป็นเครื่องที่ซีลปากถุงได้สนิทนั่นเองค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ ใครทำก็อร่อยนะคะ สามารถทำกินทำขายได้นะคะ สูตรนี้กล้วยฉาบของเราแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ